รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบและติดตามราคาเนื้อหมู พร้อมเน้นย้ำห้ามผู้ประกอบการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าค่ะ นายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบราคาและการจำหน่ายเนื้อหมูภายในซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้า ที เอ็ม เค Park กาญจนบุรีซึ่งพบว่าราคาเนื้อหมูเป็นไปตามกลไกตลาดไม่มีการปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าจังหวัดร่วมกับพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการตรวจสอบราคาเนื้อหมูมาอย่างต่อเนื่องทั้งในตลาดนัดตลาดสดรวมถึงห้างสรรพสินค้าเพื่อควบคุมการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าซึ่งพบว่าขณะนี้สินค้าบางประเภทมีการปรับขึ้นราคาบ้างเล็กน้อยเนื่องจากว่าใกล้เทศกาลตรุษจีนค่ะโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามราคาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้มีการปรับขึ้นราคามากเกินความจำเป็นในส่วนของร้านค้าร้านอาหารในกาญจนบุรีปัจจุบันนี้ยังไม่พบการร้องเรียนเรื่องของการปรับขึ้นราคาสินค้าแต่อย่างใดพร้อมทั้งฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าโดยเด็ดขาดเพราะอาจเข้าข่ายกระทำผิดได้ค่ะ
ใช่ครับก็ตอนนี้นะฮะก็ทาง จังหวัดนะฮะทางปกครองทางตำรวจทางพาณิชย์แล้วก็ทางปศุสัตว์นะฮะก็ไล่ตรวจสต็อก พวกสินค้าหรือว่าสินค้าควบคุมต่างๆนะฮะ ออกกันทุกวันนะฮะช่วงนี้นะฮะก็ออกใครที่ ฉกฉวยโอกาสขึ้นราคาหรือว่ากักตุนสินค้านะฮะก็มีความผิดตามกฎหมายนะฮะก็อยากฝากเตือน พ่อแม่พี่น้องแล้ว
มาตรการป้องปรามนะครับมาตรการปราบปรามนะครับแล้วก็มาตรการส่งเสริมนะครับที่เราทำกันอยู่ประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกชุดตรวจทุกวันนะครับ ทั้งตลาดสดแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็ในภาพรวมตอนนี้สถานการณ์ก็ปกตินะครับไม่ได้มีความเลวร้ายตามที่เป็นสื่อระยะนี้นะครับเป็นช่วงที่มีการ ซื้อของจับจ่ายใช้สอยของ เทศกาลตรุษจีนนะครับก็ขอว่าอย่ากรุณาอย่าฉกฉวยนะครับขึ้นราคาสินค้านะครับหาก ชุดตรวจของเราได้เจอหรือว่าได้รับการร้องเรียนมาจากทางผู้บริโภคนะครับเราก็จะไปดำเนินการตามกฎหมายอย่างจริงจังนะครับ
ด้านผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะระบุว่าสถานประกอบการมีการควบคุมราคาสินค้าร่วมกับพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อควบคุมราคาสินค้าโดยเฉพาะเนื้อหมูเนื้อไก่เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับประชาชนค่ะ
ปัจจุบันมีมีความเพียงพอนะครับเพราะว่า พาณิชย์จังหวัดเนี่ยมีมีเป็นเป็นเป็นผู้ที่แนะนำนะครับรวมถึงส่งเนื้อหมูราคาพิเศษเพื่อประชาชนด้วยนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยจะได้ราคาที่พิเศษแน่นอนนะครับไม่แพงกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ